ผมได้แสดงสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนหน้านี้นี่ผมพูดก็คงจะมีคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง มีวันหนึ่งที่ผมไปหาเสียงที่ขอนแก่น ผมจะไม่ลืมคนคนนั้นเลย เขากำลังกินข้าวอยู่กับภรรยาเขา เมื่อเขาเจอผม หาเสียงอยู่เขาได้เข้ามาจับมือกับผม แล้วเขาบอกว่าคุณชูวิทย์ ผมขอฝากประเทศไทยไว้ด้วย ประโยคนี้ผมไม่กล้าที่จะเถียง แล้วก็ไม่กล้าที่จะตอบโต้ใดๆ ก็ได้แต่คิดว่า นักการเมืองไทยถ้ามีวันหนึ่ง ที่น้ำตาจะไหล ไม่ใช่วันที่จะหมดอำนาจครับ แต่เป็นวันที่ประชาชนก็ตั้งความหวังไว้ แล้วเราทำไม่ได้ ผมว่า ตรงนั้นสำคัญที่สุด ที่คุณควรจะร้องไห้ ถ้าประชาชน ตั้งความหวังไว้กับท่าน หลายครั้งหลายคราก็มีนักการเมืองไทยที่คิดว่าการจัดตั้งรัฐบาลเป็นการทำธุรกิจ ซึ่งผมเรียนให้ทราบว่าผมไม่เห็นด้วยกับอุดมการณ์นั้นโดยเด็ดขาด วันนี้ผมยืนยันได้แล้วว่าผมขอเป็นฝ่ายค้าน เพราะผมมีจำนวนสสถ้าผมได้ห้าคน ถ้าผมไปร่วมรัฐบาลผมได้เป็นรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง แต่ผมขอปฏิเสธ และยืนยันว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ซึ่งทำหน้าที่ให้ประเทศชาติมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ผมขอให้สื่อมวลชนให้ความเป็นธรรม แล้วก็นำข้อความนี้ ลงไว้ด้วย เพราะทุกๆครั้งมักจะมีคนเหยียดหยันดูถูกผม ว่าถ้าผมได้เป็นหรือมีคะแนนหลังการเลือกตั้งก็จะเปลี่ยนแปลง วันนี้ผมได้ยืนยัน มั่นเหมาะ ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปตรอง ขอให้นำข้อความนี้ไปถึงประชาชนคนไทยด้วยครับ